นี่แหละ
เออ นี่มันเหมือนเหมือนที่นั่งเป็นชั้นๆเอาไว้ดูเงี้ยลักษณะแบบเนี้ย
แบบนี้แม็กจะทำแบบนี้
อ่าอ่า
อันนี้คือที่นั่ง ที่นั่งเอาเป็น บล็อก
ที่นั่งไม่ต้องเยอะก็ได้
ที่นั่ง
เดี๋ยวเรามาดูว่าลานอเนกประสงค์จะเป็นยังไงเนาะ แล้วมีคนมายืนดูนี่คือใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่นั่งต้องเว้นระยะห่างไหม
อะไรประมาณนั้น โอ้โห เกมนี้สนุกเนาะ
อืม
นี่เลย
นี่ไงมาช่วยคิดไง เพราะว่าแม็กสร้างเยอะแล้วแม็กคิดไม่ออกแล้ว
แบบนี้
อ่าได้ได้ได้
ประมาณนี้นะ
เออ
แล้วเวทีเราก็จะใช้สีเหลืองบล็อกสีเหลืองที่ทำเยอะเลย
อ่า
อันนี้ลานเวที ยังไม่ถึงชั้นในดิ
โอ้ เวทีนี่มันมันใหญ่จังวะ
ต้องใหญ่สิ
แบบลานอเนกประสงค์เล็กๆนะเวทีไม่ต้องใหญ่นะไม่ได้จัดคอนเสิร์ตนะ เอาแค่มานั่งพักผ่อนก็พอนะ
อืม คอยดูนะ มันต้องทำแบบนี้ มันถึงจะเข้าท่า เริ่มแล้วเห็นไหม เริ่มแล้ว อันนี้
แม่แอนจะเอนหลังแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สร้างสร้าง ประมาณนี้
มันจะออกมาหน้าตาแบบไหนวะ
อุ้ย สูงประมาณแค่นี้นะ
อ๋อนี่ทงที่นั่ง
เริ่มรู้ใช่ไหม
อ่า ทำไมทำไมเวทีมันดูสูงสูงอ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้
โอ้โห <laughs> เป็นโครงสร้างเลย โอ้โหกะว่าแค่แบบอ๋อเดี๋ยวมันจะมีพื้นที่บนอ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อ เดี๋ยวจ้างไปทำเวทีเลยนะเนี่ย ว้า
เสร็จแล้ว ยังเพิ่ง ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
ขอสีสันเยอะๆหน่อยนะจ๊ะ ว้าดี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  <laughs> อุ้ยไฟเยอะไปไหม
ไม่เยอะ
อืม
กำลังดีเห็นไหม
เอ้ยสวยสวยอุ้ยไหนบอกทำไม่เป็นแหม ถ้าทำได้นี่อุ้ยสวยเลยแม็ก นี่มันความคิดของหงชัดๆนี่นี่เก่งนะเนี่ยทำตามออเดอร์เนี่ย ทำตามสั่งนะเนี่ยงานทำตามสั่งโอ้ยมีไฟตรงที่นั่งด้วยเหรอแล้วคนนั่งอ่ะจะไม่ไหม้ขาเหรอ
ไม่
อ้าวแล้วคนนั่งอ่ะจะหย่อนขายังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวคอยดู
อ่า อ๋อทำที่พิงด้วยเหรอหรือยังไง
ใช่ที่พิง
บังไฟไว้อ่า
อุ้ยอุ้ย
อ๋อที่นั่งอ๋อเฮ้ย แก้ปัญหาได้ดีมากเราก็อยู่สูงกว่าไฟใช่ไหม เด็กคนนี้เนี่ยเก่งนะเนี่ย อืมสวยสวย ขอดูมุมจากคนคนคนดูมาเวทีดิ
ไม่มี
นี่ดูสมมติว่าเอาหงนั่งอยู่ตรงสีเขียวแล้วมองมาที่หน้าเวทีมุมมุมอย่างเงี้ยได้ไหม เออ แม็กนี่เก่งนะเนี่ยพูดทำตามที่อาหงบอกได้ <laughs> เออเนี่ยมุมโอ้โหสวยแม็กแม็กแม็กนิ่ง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 แบบขอขอไกลๆ
อันนี้คือแต่งตัวแต่งตัว
ขอไกลๆหน่อยอาหงจะถ่ายรูปหน้าเวที
แต่งตัว แล้วก็ออกมา
อ่าออกมาตรงหน้าคนนั่งอ่ะแล้วหันหน้าเข้าเวที
ร้องเพลง ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแม็ก
อาหงขอถ่ายรูปหน้าเวทีหน่อย
เราแป๊บนึงเดี๋ยวแม็กทำให้
หาทางทำประตูเข้าเหรอ
ไม่ใช่ อุ้ย สูงเกินไป
<laughs> อุ้ยมุมสูงก็ได้ด้วย
เอาไปหน่อย
<laughs> ทำไมมันถอยเข้าไปเรื่อยๆวะ เออได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆ หนึ่งสองสาม เฮ้ยของเขาเก่งจริงๆเลย โหเสร็จแล้วใช้เวลากี่นาทีแม็กห้านาทีเสร็จแล้วเนี่ยหงถ่ายมาเนี่ย
ง่าย
นี่โตขึ้นจะเป็นอะไรเนี่ย สถาปนิกเหรอ
ยังไม่เสร็จ ใกล้เสร็จแล้ว ต้องทำที่หลบฝนด้วย
สีฟ้านี่อะไรครับ
ที่หลบฝน
<laughs> ตอนแรกมันก็สวนสาธารณะธรรมดานะโหเดี๋ยวนี้มันไฮโซแล้วเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าเหมือนเดิม สวยดีละ
เออมันเป็นลานไม่ต้องใส่หลังคาหรอกมันไม่มีความเดี๋ยวมันหมดความสวย